หม่ำขึ้นแท่นระดับบิ๊กงานใหม่เวิร์คพอยท์ซีสงสัยเป็นผู้บริหารได้ยังไงหม่ำจกมกก่อนหน้านี้ออกมาบ่นว่างานบ้านก็ต้องทำแถมล่าสุดยังมีงานใหม่ของ เวิร์คพอยท์ มาอีกต้องมาดูแลไมค์ทองคำบริษัทยุ้งข้าวเรคคอร์ดนักร้องสามสิบคนต้องมาหาเพลงให้ร้องต้องคุมร้องเพลงเรียกว่าขึ้นแท่นผู้บริหารงานใหม่ เวิร์คพอยท์ ไม่ธรรมดาจริงๆขณะที่มีคลิปเรียกเสียงฮาจากรายการชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าวที่ซีเกิดความสงสัยพี่หม่ำเป็นผู้บริหารได้ยังไงขณะหม่ำแก๊งสามชากำลังเล่นเกมวิ่งกระสอบแต่ตลกซุปตาแอบลักไก่ไม่ยอมเอาขาใส่ลงในกระสอบขณะแข่งวิ่งกับเท้งเถิดเทิงทำเอาหน่งชาชาชาบอกกับซีซีวัฒน์พิธีกรรายการว่านี่มันบริหารยุ้งข้าวยังไงซึ่งหนุ่มซีก็ถึงกับแซวลั่นด้วยว่าเออขนาดเล่นเกมยังโกงเลยแล้วบริหารยุ้งข้าวจะไม่โกงได้ยังไงโดยหม่ำรีบเถียงทันทีว่าบริหารยุ้งข้าวไม่ต้องมีสติแค่มีปัญญาก็บริหารได้แล้วพร้อมตบท้ายว่าปัญญาใส่แว่นไงและก็ยังไม่วายแซวเสียตาปัญญาอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ